หลังจากที่มีอดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งออกมาโพสต์ Facebook ประกาศรับซื้อทุ่นระเบิดจากทหารกัมพูชาครับคุณปลอดประสพสุรสวดีอดีตรองนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวประกาศรับซื้อทุ่นระเบิดกัมพูชาเพื่อแสดงความรักชาติและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันรับซื้อทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN-2 จากทหารกัมพูชาในราคาลูกละ 10,000 บาทเลยนะครับเรื่องนี้ผมสอบถามไปยังคุณปลอดประสพนะครับถึงวัตถุประสงค์ของการโพสต์ครั้งนี้เจ้าตัวบอกว่าถ้าจำนวนทุ่นระเบิดลดลงทหารเราก็จะปลอดภัยมากขึ้นครับเพราะว่าที่ผ่านมาชี้ชัดแล้วว่าทหารกัมพูชาเป็นคนลักลอบวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ประเทศไทยแล้วกัมพูชาเขาย่อมรู้ดีว่าจุดไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงแต่ทหารเราไม่มีทางรู้เลย
ค่ะ
ทั้งที่เราเดินลาดตระเวนในเส้นทางเดิมการประกาศออกไปแบบนี้เนี่ยนะครับคุณปลอดประสพบอกว่าต้องการจะสื่อสารไปยังชาวกัมพูชาให้รับรู้ว่าคนไทยรังเกียจและไม่ยอมรับการใช้ทุ่นระเบิดแล้วก็ยินดีจ่ายเงินส่วนตัวเลยเพื่อซื้อมานะกัมพูชาวางทุ่นระเบิดเพื่อฆ่าคนแต่ผมจะซื้อเพื่อรักษาชีวิตคนครับ
ผมจะซื้อจริงๆนะแล้วก็เตรียมเงินไว้ด้วย
ครับ
เพราะว่าขืนมันมีอยู่เนี่ย ทหารไทยไปเดินแล้วก็จะเจ็บตัวอีกทหารเขมรว่ามันไม่เดินเราเป็นคนวางเองอะใช่ไหมผม save ชีวิต save ขาของทหารไทยได้เท่าไหร่ ผมก็ทำตอนนั้นอะตอนนั้นซื้อมาก็ปลอดภัยซื้อมานะฮะไอ้ที่วางอยู่ก็มันจะได้หมดไปนะฮะแล้วถ้าเอามาให้ก็จะได้รู้กันว่ามันมีที่บ้านไหน
คุณปลอดประสพยอมรับนะครับว่าหลังโพสต์ไปก็มีคนมาติงเหมือนกันว่าจะไม่เหมาะสมนะครับแต่ใจจริงเนี่ยคือต้องการให้กัมพูชาหยุดละเมิดข้อตกลงหยุดยิงยั่วยุรวมไปถึงหยุดละเมิดข้อตกลงอนุสัญญาออตตาวาด้วยครับ
ค่ะ ทีนี้หลายคนก็สงสัยนะคะว่าแบบนี้เนี่ยการซื้อขายระเบิดมันทำได้จริงหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วตามอนุสัญญาออตตาวาฉบับนี้เขาเน้นย้ำห้ามรัฐภาคีกว่า 160 ประเทศที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกนะคะ ใช้ผลิตสะสมและโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และการทำลายทุ่นระเบิด แต่ไม่ได้ห้ามการซื้อขายทุ่นระเบิดโดยตรงค่ะ ฉะนั้นแม้จะไม่มีบทลงโทษโดยตรงสำหรับการไม่ปฏิบัติตามสนธิสัญญา แต่ว่าการละเมิดข้อกำหนดอาจนำไปสู่แรงกดดันจากประเทศสมาชิกนะคะ ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ แต่ว่าคุณผู้ชมจำให้ดีนะคะ กฎหมายอาญาบ้านเราเนี่ยระบุชัดค่ะว่าการซื้อขายวัตถุระเบิดเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย และก็มีโทษทางอาญาตามกฎหมายไทยด้วย ตามพรบอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และก็สิ่งเทียมอาวุธปืน พุทธศักราช 2490 กำหนดไว้ว่าผู้ที่กระทำการซื้อมีใช้สั่งนำเข้าค้าหรือว่าจำหน่ายวัตถุระเบิด โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่ นั้นมีความผิดตามกฎหมายต้องโทษจำคุก 1-20 ปี ปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 40,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ เพราะฉะนั้นหากว่ามีการซื้อขายกันจริงๆ ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือว่าวัตถุระเบิดนะคะมันผิดกฎหมายค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ